เยอะเกินมึงขยายออกไปดิ
เพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนนะครับเขามาเติมเยอะ
เคสเอาแค่เคสมึงไปหาเพื่อนตรงนู้นเลยพี่เก่ง
เฮ้ยมาเทน่าหน่อยดิมันเยอะฮัลโหลเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มัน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 อยู่บ้าน บี บี ซี อ่ะ
ในเมืองมึงออกมาตรงนี้เลยปล่อยได้เคสแล้วออกมาเลยไม่ต้องเอามาต่อ
เฮ้ยไม่เคสไม่ได้นะมันอยู่มันอุ้มอยู่เพื่อนอ่ะ
เพื่อนเอาไปเติมเพื่อนกำลังไปเติมเพื่อนกำลังไปเติม
รีบมาหน่อยรีบมาหน่อย เพื่อนเราเพื่อนเราลงมาเล่นสองแล้วรีบมาหน่อยเพื่อนเราลงมาเล่นแล้วเร็ว
มาแนวจาแล้ว
เร็ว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 เลย
เฮ้ยแต่กูเห็นเคสมันขึ้นรถตำรวจไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มันย้อนกลับแล้วเนี่ย
ย้อนกลับมา
บ้านบีบีซี
บ้าน บี บี ซี นะผมโดนแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
มามามาเร็วมา
ให้หมดเลยนะเว้ย
รีบมารีบมารีบมาไอพี่ขอได้ป่ะพี่ขอมาได้ป่ะเพื่อนลงมาเล่นสี่คนแล้วเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนเคสแล้วมึงมาเอามันดิ
เออมามันก่อนมามันก่อนมามันก่อน
ปล่อยปล่อยแม่งเลยตัด
ไปเลย
มามามาเพื่อนโดนห่อลืมเลยน่ะ
งงกันดิมึง
เพื่อนน้อยจัดเลยนะเพื่อนน้อยจัดเลยนะ
ไปรีบมารีบมาดิ
เอาตบเอาตบเอาตบเดี๋ยวยิงให้เปิดยิงให้เปิด
เติมแล้วเติมแล้ว
เอาตบไปเปิดเอาตบไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
มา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 เล่นได้เพื่อนมาเพื่อนมาแล้ว
ไหวไหวไหว
ไหวไหวไหว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รีบมารีบมารีบมาสวยมาก ลงไฟลงไฟลงไฟมามาหมดลงเฮ้ยเพื่อนตาย
กูชุบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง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 
ดักฟ้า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 
ยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยชูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
ไอ้เฮียนี่อยากไฟกูไอ้สัตว์
อีกมามึงมาเติมมันอีกบ้านหน้าบ้านบีบีซีเลย
มามามา
หน้าบ้านบีบีซีเลยเพื่อน
นี่รถกบแพรได้เล่นต่อเลยชุบต่อชุบต่อเดี๋ยวกูไปยิงให้
อยู่ตรงพีบีซีเลย
ไอ้ลุมมาหน่อยมาที่เดียวกันหน่อยมาที่เดียวกันหน่อย
ชุบเป็ดอยู่ชุบเป็ดอยู่ไปแล้วชุบเป็ดชุบ
กูลงไม่ได้วะ
เล่นตรงกลางเล่นสายเล่นสายมาเล่นสายก่อนสายเยอะ
เก็บไปพี่เก็บไปผมชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ตบนี่กูเอามึงต่อแน่เฮียกูจับกูจับคอเสื้อมึงมาตบหน้าแน่สัตว์
ไหวไหวชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
เฮียกา
ชูเพื่อนเองเจ๊ใครชูเพื่อนเอง
นี่ชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่ไหวเพื่อน
แถวข้างไฟอ่ะ
อย่าเพิ่งหน่อยชุบเพื่อนกันหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่นะผมชุบแล้วนะผมชุบนะผมชุบนะชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนหน่อย
เล่นมีเยอะๆเล่นมีเยอะ
ไอ้มึงเสียงดังๆหน่อยเอ้ยเสียงดังๆหน่อยดิเสียงดังๆหน่อยกลืนมันหน่อยเฮ้ยกูอยากเชิด
ๆข้อหลักกูใหญ่
อ๋องงกันดิมึง
กูอยู่เพื่อนชุบเพื่อนได้
เออไอเนี่ยถ้าโยกออกไปกูจะไม่ตายไม่ตายไม่ตายตอนตอนไปเล่นตอนไปเล่น
ได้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 
มึงมาข้างบนมาข้างบน
เฮ้ยมึงมารวมกันดิ
ช่วยอยู่เล่นเล่นเพื่อนกูอยู่เพื่อนได้กูได้กูอยู่
บอลมึงเล่นบอลปิดตัวโฟกัสตัวชูมันด้วยเลยมึงวิ่งมา
ไอ้ควายจัดเลยโง่ชิบหาย
มาเบอร์มาเล่นบอลหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเขาเขามาข้างบนดิ กระจอกชิบหาย
อยากได้กูดิกูดิ
โง่แมกโนเลีย
กูดิกูดิเล่นระดับตรงพูดเว้ยเล่นระดับตรงพูดไอ้ควายไอ้เหี้ยเล่นระดับตรงหลอก
สวยสวยจุกน้องสวย
ไอ้เหี้ยไอ้หมดไอ้หมด
ร้องอีกแล้ว
อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวอีอีตัวฟรีตัวฟรีอีตัวฟรีตายอีเหี้ย
ฝั่งซ้ายต้องรถตกกูรถตกกูรถตกกูหลังแหกหลังแหก
พี่ตอนพี่ตอนมาพี่ตอนเล่นพี่ตอนเล่น
โง่โง่อีกแล้วมีแต่ตัวฟรีไอ้เหี้ยใครเขาจะเลมึงวะอีสัตว์
ฮาคิหน่อย
โทษโทษไอ้มึงไปไหนเนี่ยเฮ้ยไอ้ฟรีมึงไปไหนมึงเห็นส้นตีนไหมเนี่ย
มึงไปไหน
หน้าฟรีอีกแล้วเหมือนฟรีกลัวแล้วตายฟรี
เอายังไม่ตายยังไม่แกล้งบ้า
เขาจะเขาใจเย็นไปห่อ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 
โง่ไอ้เหี้ยฟอร์มเฟี้ยว
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
เออมันชิบหายห่อไปเถอะไม่ห่อหรอกไม่อยากไปติดคุก
เฮ้ยยาอ่อนไอ้สัตว์แบกกูไปในบ้านตัวเดียวด่ากูไปยาอ่อน
มันไหวเหี้ย
อันนี้รถเรานะอันนี้รถมันนะรถมันหลุดนะคันเนี้ย
อันนี้คือเขตบ้านเราเราสามารถตี
ได้ออกเลยนะมึงออก
ไม่ได้ไหนวะแม่ป้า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 
มึงออกได้ออกเลยนะโล่ง
มีศพเหลือไหมมีศพเหลือไหม
ไปเลย
คุยเลื้อนเหมือนพี่มึงแล้วเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
ไหนป้าออกแล้ว
มึงอยู่ไหนล่ะเป็ดห่อนี่ที่เดิมที่ลงรถข้างข้างหลังนี้ผมรถรถเป็ด
มารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อย
ถ้าแก๊งมันกาก
ออกไปเลยเออ
ไปเลยมึงไปเลยใครมีศพไปเลยมึงมีศพไปเลยเว้ยเชี่ยไม่ต้องรอ
คนอื่นเลย
อแดงมันไล่ยิงอยู่นะ
ไม่อุ้มไม่อยากอุ้มครับ ไม่อยากโดนตำรวจจับ ผมไม่รู้การเล่นที่นี่ไงว่าทำอะไรได้ไม่ได้ผม คือผม save อะไรที่ save ได้ผม save หมดอ่ะผมไม่อยากโดนใบไง สมมติว่าอุ้มแล้วไอ้นี่ทำไม่ได้ มันไปแจ้งผมอย่างเงี้ย ผมโดนเลยนะ เข้าใจปะถ้าอุ้มอ่ะ หรือว่าพารถหรือว่าอะไรก็ช่างอ่ะอันไหนผมทำไม่ได้ปุ๊บผมโดนเลย
เล่นมือเปล่ามามือเปล่ามาบ้านมือเปล่ามาบ้านหมดมือเปล่า
เออไปไปเล่นมือเปล่าที่บ้านเนี่ย
เฮ้ยมีตัวรอดสองตัวพวกมันรอดสองตัว
มึงจะโชว์ทำเหี้ยอะไรกิโล
มาที่พี่ตีเอาไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่มันรอดสองตัวแบบ
ที่แปดน้ำเงินอ่ะที่มันหนีออกไปอ่ะ
สามตัวนะทั้งหมดมันมันรอบมันรอดสามคนนะสามคนนอกวงฮาเคีย
ไม่เป็นไรมึงไปเล่นเล่นในนี่เลยเดี๋ยวกูไปเซ็ตบ้านก่อน
มันเคสรอหรือเปล่าเดี๋ยวกูรอให้
ไปพี่ตีผมกำลังไปพี่
ขับมาสามคันแม่งไล่คันกูเหลือจะเชื่อ
ไอ้ป้าเข้ามาบ้านอยู่ไหนป้าอยู่ไหน
กลางเมืองแล้วแม่งเต็มอ่ะกูล่อมาเป็นสิบอ่ะ
เข้าขึ้นเขาเลย
เฮียหลุดหมดเลย
บ้านนะ
มามามามึงมามากูกูที่บ้านเดี๋ยวไปไล่ตัวนั้นมาต่อเดี๋ยวมามามาเลย
กลับที่บ้าน
ไอ้ตำรวจสิบสิบแปดขอเมมเมมหน่อยสี่สิบมึงยังทำได้อะสิบแปดคนสิบแปดเคสสิบแปดเอง ฝั่งด้วยแต่ถ้าคนไหนที่มึงโดนญาติไล่มึงบอกนะเดี๋ยวกูจะไปขัดให้แค่บ้าคนที่ไม่ดูมาบ้านเลยเร็วๆไม่ต้องขับรถเล่นแล้ว
ตัวเองนะ
ไอเออผมมาเล่นตอนบ่ายอยู่กับคนชื่อวินตา
ไม่ต้องรอให้ยางแตก
คนชื่อวินตาเล่นโหดไหมคนดู ผมมาเล่นกับมันสองคนอะช่วงบ่ายอะสี่ห้าโมงฮะผมไม่ได้ stream ผมมานั่งเล่นแล้วโดนเห็นเพื่อนโดนอุ้มอะ <coughs> คนเป็นชื่อวินตามานั่งเล่นกับผมเฮ้ยเรามานั่งหลุดกันไอ้เหี้ยแต่ผมไม่หลุดนะมาหลุดตอนที่เอเวสมันมา
เลเวลไหน
กูอยู่กูอยู่เลเวลไฟตัวนึงกูอยู่กูอยู่กูอยู่
ขึ้นรถคนนึงดิขึ้นรถมาคนนึงดิ
ขึ้นรถมา
มันชื่อวินเตอร์หรือวินตาเนี่ยไม่รู้อะเนี่ยเนี่ย
ไอ้กูว่าในเมืองตำรวจเยอะนะตอนเนี้ย
วิวินต้าวินทีอาร์น่ะวินต้าสกิน
มีฮอแดง
อะไรอะ
ดังบ้านเรานะมีฮอแดงนะ
S I R K ซิเคนอะไรเนี่ย
อะไรก็ไปเลย
เล่นแทน
อ๋อ เอ แซเก้า
หลุดอะไรเลย
วินวินต้าอ๋อ
ฮอแดงไล่อ่ะตรง
ก็อ่านไม่ถูกตรงไหน
ไอ้แฟงป่ะ
ผมผมผม
นั่นก็ไม่ต้องไม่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 ต้องยิง
ไอเลียริปเปอร์คนดูผมรู้มันมันชอบมันมันมันลูบผมไง
มึงมึงจะเข้าบ้านป่ะน้อง
พี่น้ำมันจะหมดเนี่ย
ตำรวจจ้าพี่แฟง
มีมีแค่อไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นในนี่แล้วว่ะใครอยู่ใกล้บ้านปะ
มีมีมีพี่อยู่พี่อยู่
ไหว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 
เดี๋ยวไม่ถึงแป๊บนึงนะ
ถึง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 
สะเก็ดสะเก็ดไฟขึ้นแล้ว
ห่อแล้วนะจากเลยไปเททรายนะห่อแล้วนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ออกมาเก็บทุกตัวนะใครโดนญาติไล่มึงไม่ไม่ต้องรอว่ามันยิงยางมึงนะเว้ยมึงพูดเลยนะเว้ย
กูขอเข้าบ้านนะรถรถกูครึ่งหลอดนะกันหน่อยนะ
เพื่อนอยู่บ้าน
ได้หลายวินเทจ
เฮ้ยใครเอารถผมมาจอดทำไมวะ
นี่ขับรถไฟฟ้าอยู่นะไม่ต้องตกใจ
โอเคโทษทีพี่ชาย
ไม่เป็นไรน้องเย็ดแม่จะด่ากู
ตัวนี้ไปอุ้มประจานรถไฟฟ้าหรือว่าไม่เอา
โคตรเกลียร์อะไรเงี้ยสุดเนี่ย
อุ้มเลยอุ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมขอรีอีกรอบ
เอฟจะไปช่วยเพื่อนไหมเดี๋ยวติดอุ้มให้
พี่พี่ไทยอยู่อยู่บ้านแป๊บนึงนะ
อุ้มได้อุ้มได้
มาเลยมือมือเปล่ามามามาบ้านมือเปล่ามาบ้านอย่าให้เรียกย้ำเว้ย
ไอ้เหี้ยแฟงหลอกด่ากูไอ้เหี้ยแม่
รอตามกูไอ้แฟงกูกูรอให้แล้วนะสองคันหน้าบ้านว่างนะไอ้แฟง
เป็ดมึงไปไหนอะเป็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อินเวดวะใครโดนบ้านอินเวดวะ
เออเออพี่ไม่เป็นไรหรอก
ใครเป็นก่อนไหวนะพี่ชาย
ผมผมรอในเมืองไงนะผมรอในเมือง
อะไรพี่
กูลากตอรอสองคันอยู่น้อง
อะไรนะ
ใครวะ
กูกูลากตอรอสองคันบ้านอินเวดอยู่น้อง
โอเคโอเคโอเคเข้าเมือง
เล่นเลยพี่แฟงเล่นเอยพี่แก๊ป
ได้ได้ได้
ใครจะเข้าบ้านบอกไอ้เป็ดนะ
แต่ตอนรอไล่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูพามันซิ่ง
รออยู่ทางนี้นะเฮ้ยเฮ้ยใครไม่ทำอะไรมาบ้านเอดีมึงมาเตรียมต้อนรับคนนี้บ้านเอใครไม่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้วะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟตำรวจไล่มาคันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฝ้าบ้านให้เด้อลากกันไปเลยเด้อ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย smd กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.